ถ้าทำ benchmark ในตลาด retail เรามาเป็นอันดับหนึ่งทุกเรื่อง
The Mall Group ค่ะ
สิ่งที่ The Mall ทำมาตลอดเวลาก็คือสร้างองค์กรด้วยความจริงใจ เราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็น และเราอยู่ร่วมกันอย่างรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้มันกลายเป็น DNA องค์กร ถ้าพูดถึงสวัสดิการเนี่ย ถ้าทำ benchmark ในตลาด retail นะคะ เรามาเป็นอันดับหนึ่งทุกเรื่อง สิ่งที่เราพยายามทำเสมอก็คือการสร้าง Employee Experience ที่ดี ไม่ว่าเขาจะอยู่กับเรานานแค่ไหนก็ตาม เขาจะต้องได้รับประสบการณ์ดีๆ ออกไป ถ้าพูดถึงกุญแจสำคัญที่ทำให้คนรุ่นใหม่โหวตให้ The Mall เนี่ย คิดว่าน่าจะมาจากการที่เราสามารถแสดงออกถึงความเป็นตัวตนของพนักงาน เรามีการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรที่ทำงานกับคนรุ่นใหม่ทำทุกอย่างให้เร็วขึ้น เรายืดหยุ่นในการทำงาน รางวัลนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความมุ่งมั่นของคณะบริหารเลยนะคะ ว่าเราให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องและชัดเจน
3 2 1